วิธีใส่กระดาษสำหรับเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ GODEX รุ่น EZ120 นะครับ วิธีการก็คือเราเปิดฝาขึ้นครับ โดยการกดปุ่มสองข้างนี้ยกขึ้นเบาๆครับ จากนั้นให้สังเกตตรงด้านหลังนะครับ จะมีแกนใส่กระดาษอยู่สีเขียวๆ มันจะมีพลาสติกประกบม้วนสติกเกอร์อยู่นะครับ ให้เรา เอาออกหนึ่งด้านนะครับ จากนั้น เราก็เอาม้วนสติกเกอร์ของเราเข้ามาใส่ ซึ่งวิธีการใส่เนี่ยให้เรานำด้านสติกเกอร์ที่จะพิมพ์เนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ เราจะไม่ใส่แบบนี้นะ เราจะไม่ใส่ลักษณะแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะพิมพ์ไม่ออกนะครับ ให้เราหันด้านสติกเกอร์ขึ้นด้านบน จากนั้นนำพลาสติกอีกด้านหนึ่งมาประกบนะครับ จับซ้ายขวาให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นเราก็วางลงไปที่แท่นวางสติกเกอร์ มันจะมีร่องอยู่นะครับ วางลงไปง่ายๆเลย กดตัวล็อกด้านหน้าเพื่อยกแท่นพิมพ์ขึ้นนะครับ แล้วนำมือลอดเข้าไปด้านใต้ นำมือลอดเข้าไปนะครับ จากนั้นดึงสติกเกอร์ออกมาเล็กน้อย ตรงด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวจับกระดาษอยู่นะครับ ให้เราเอามือถ่างออกนะครับ แล้วเราก็จัดสติกเกอร์ให้อยู่ในตัวจับกระดาษนี้นะครับ พร้อมกับเอามือ บีบ ให้ตัวสติกเกอร์นั้นพอดีกับตัวจับนะครับ แล้วเราก็ดึงสติกเกอร์มาด้านหน้า หรือจะ ม้วนกลับไปแบบนี้ก็ได้ครับ ให้เลยตัวลูกยางด้านหน้านี้มาเล็กน้อยก็พอ จากนั้นเราก็กดแท่นพิมพ์ลง ให้มันล็อก แล้วก็ปิดฝาครับ